สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่วันที่สองนะคะ วัน <laughs> ปฏิทิน <laughs> ปฏิทินยังไม่ได้อันใหม่มา หันไปยังเป็นปฏิทินเก่าอยู่เลย สวัสดีปีใหม่วันที่สองเนาะ โอเค วันนี้คุณสุใส่ผ้าถุงอ่าเป็นของกาฬสินธุ์นะคะ ถ้ามีเกล็ดอย่างเงี้ยคือเป็นของกาฬสินธุ์เนาะ โอเค <laughs> บอก บอกให้รู้ก่อน <laughs> เป็นไงบ้างคะ ไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะคะ คุณสุก็ลงเฟซให้ชมแล้วเนาะว่าคุณสุไปไหนบ้าง <laughs> ไปไหนก็หิ้วตะกร้าถักไปด้วยนะ คุณสุก็หิ้วตะกร้าใบนี้ไปนะคะ ก็คือไปไหนก็ได้นะคะ คือไปไหนก็ได้ แต่คุณสุเป็นคนขับก็จะหยุดแค่ช่วง ช่วงถักกับช่วงทานนะคะ แต่ทานก็ไม่ได้ทานมากเนาะ โอเค เอาพอ เอาพอได้ชื่อว่าไปเที่ยวปีใหม่ <laughs> คุณสุเสร็จแล้วนะคะ หอมนวลเนาะ หอมนวลตัวนี้ก็คือสีเหลืองอ่อนเนาะ ตามที่พูดให้ฟัง เสร็จเมื่อคืนค่ะนะคะ เสร็จเมื่อคืน แขนคุณสุก็สิบเจ็ดนะคะ แขนสิบเจ็ดเนาะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ได้ส่งให้ลูกค้าค่ะ แต่ก็ต้องช่วงนี้ก็ ก็หยุดก่อน <laughs> พรุ่งนี้ค่อยส่งนะคะ วันนี้ก็น่าจะซักตากไว้นะคะ คอกลมนะคะ เสื้อตัวนี้คอกลมเนาะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ตัวนี้คุณสุทำแค่ยี่สิบเอ็ดนะคะ คุณสุ คุณสุไม่ทำยี่สิบสอง เพราะคุณสุดูแล้วดูลูกค้าคุณสุทุกคนที่ใส่ ที่ใส่เสื้อแล้วถ่ายรูปมาให้คุณสุชม ส่วนมากจะยาวทั้งนั้นเลย คุณสุก็เลยตัดสินใจว่า โอเคทำแค่ยี่สิบเอ็ดน่าจะโอเคฝานเวลาใส่นะคะ เนาะ <laughs> คุณสุใส่วันนี้ชมพูกะปินะคะ เพราะใส่แดงก็ดูกระไรอยู่นะคะ เพราะวันนี้วันพระเนาะ <laughs> ก็ใส่ ตอนนี้เรามาคุยกันเรื่อง คุยกันแบบคนชอบถักกับคุณสุนะคะ อันนี้เราก็มาคุยเรื่อง ตัว ดอกมะเขือ เมื่อเช้านั่ง พอดีเมื่อเช้าคุณสุนั่งทำนิดหน่อยนะคะ ขึ้นมานิดหน่อยนะคะ ขึ้นมา ขึ้นมาได้ประมาณสี่ดอกนะคะ สี่ดอก เดี๋ยววันนี้ก็จะไปเที่ยวก็จะหิ้วไปด้วย แต่คงจะได้ขับรถ <laughs> จะได้ขับรถเยอะ <laughs> ก็จะไปเที่ยวก็ นะคะ ตอนนี้คุณสุถักเพื่อเพื่อสอนนะคะ เพื่อสอนเดี๋ยวคุณสุถักไปได้ประมาณสักเจ็ดดอกนะคะ คุณสุก็จะถักไปกลับก็จะอัดวีโอ แต่ตอนนี้ก็คือจะเอาไปด้วยเพื่อไปถักนะคะ ไปถักให้ได้ได้ได้เจ็ดดอก ตอนนี้ได้สี่ดอกนะคะ ประมาณสักเจ็ดแปดดอก แปดดอกนะคะ แปดดอกถึงจะถักไปกลับนะ ถักไปกลับแล้วพรุ่งนี้กลับมาแล้วค่อยเชื่อมกันนะคะ วันนี้อาจจะไม่ได้ถักมากนะคะ แต่ก็จะ ติดไปด้วยนะคะ ก็จะติดตะกร้าไปด้วยนะคะ โอเค ตอนนี้ก็จะมาพูดถึงตัวดอกรักนะคะ ดอกรักสี สีครีมเบจนะคะ ตัว เอส ที เอส ที ศูนย์สี่ นะคะ ตัวนี้ เอส ที ศูนย์สี่ นะคะ ตัวนี้ชายก็พอแล้วนะคะ พอแล้วเดี๋ยวก็วิ่งโซ่นะคะ วิ่งโซ่ประมาณสักสามรอบนะคะ สามรอบก็จะทำชายนะคะ ทำชายเสื้อนะคะ ตอนนี้ก็ drop เรียบร้อยกำลังวิ่งโซ่นะคะ วิ่งโซ่นะคะ แล้วก็เพิ่มแต้มเป็นโซ่สีนะคะ เพิ่มเพิ่มตรงนี้เป็นโซ่สีเพื่อให้เขา smooth ออกคือสองดอก สองดอกค่อยเพิ่มแต้ม สองดอกสุดท้ายนะคะ ค่อยเพิ่มแต้มเนาะ ตัวนี้อกสามแปดสามเก้านะคะ สามแปดสามเก้าเนาะ โอเค เดี๋ยวถ้าไงก็คงอีกสักพัก นะคะ วันนี้ก็น่าจะทำชายนะคะ โอเค ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก <laughs> ปีใหม่ปีเก่าเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมก็คือตัวเราต้องเป็นคนดีเหมือนเดิม คิดดีพูดดีทำดีเหมือนเดิมนะคะ หนูเหมือนเดิมนะทีนี้หมายถึงเช่นนี้นะคะ เนาะ ลดละเลิกเขาบอกนะคะ ลดละเลิกไม่ใช่เหมือนเดิมเมาเหมือนเดิม <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะ นิดๆหน่อยๆช่วงปีใหม่เนาะ ผ้าถุงลายไทยของคุณสุนะคะ ลายไทยตัวนี้ ตัวนี้เป็นฝ้ายยกดอกลายไทยนะคะ ก็ ตัวนี้ออกแดงแดงแล้วยกดอกด้วยเหลืองทองนะคะ ยกดอกด้วยเหลืองทอง อันนี้คุณสุเหลือประมาณหนึ่ง สองนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะ ซื้อมาทั้งหมดสามสิบผืนนะคะ ยี่สิบหรือสามสิบเนี่ยนะคะ ตอนนี้เราก็จะมา ดูผืนที่เหลือนะ ผืนนี้ออกชมพูนะคะ ชมพูแต่ ฟิล์มเขาเป็นสีดำนะคะ ฟิล์มเขาเป็นสีดำแต่ยกดอกด้วยสีชมพูโน้ตนะคะ ยกดอกด้วยสีชมพูโน้ตเนาะ นะคะ เป็นลายไทยนะคะ ยกดอกด้วยลายไทยนะคะ เป็นฝ้าฝ้ายเป็นผ้าฝ้ายทั้งผืนนะ พูดเร็วก็จะหลุดไปทางไหนก็ไม่รู้นะคะ เป็นผ้าฝ้ายทั้งผืนก็คือไม่มีดิ้นไม่มีอะไรแซมนะคะ เป็นฝ้ายทั้งผืนเลยนะคะ ฝ้ายทั้งผืนเลยนะคะ ตัวนี้เป็นสีฟิล์ม ฟิล์มดำยกดอกด้วย ชมพู ชมพูนุดๆนะคะ ชมพูอมส้มๆนะคะ แล้วก็ อันนี้อีกลายหนึ่งนะ คนละลายนะคะ อันนี้คือสี สีข้างนะคะ สีออก แดงช้ำๆนะคะ จะออกน้ำตาลก็ไม่ไม่ใช่น้ำตาลนะคะ อ่ายกดอกด้วยครีมเบจนะคะ ใส่กับเสื้อครีมเบจได้นะคะ ข้าวแล้ว <laughs> ดื่มโอวัลตินแล้วก็ลืมทานข้าว ยังไม่ทานขนม เป็นยกดอกด้วยด้วยด้วยลายไทยนะคะตัวนี้ เป็นฝ้ายทั้งผืนนะคะฟืมฝ้ายอะไรฝ้ายไม่มีดิ้นผสมนะคะเป็นฝ้ายทั้งผืนนะคะเป็นผ้าถุงที่ผืนยาวมากนะคะ คนละลายกับเมื่อกี้นะคะ ละลายกันเนาะ ฝ้ายยกดอกลายไทยนะคะ คุณสุมีประมาณตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสิบผืนนะคะ ถ้าใครต้องการเป็นเจ้าของก็ เชิญนะคะ เชิญหนังนะคะตอนนี้ก็ขายไปเยอะแล้วนะคะ ผืนอยู่ในหุ่นนี้ก็ยังนะคะ โอเค ตัวนี้ชมพูมะเหมี่ยวนะคะ ชมพูมะเหมี่ยวนะคะ ดอกเล็กๆนะคะ ถ้าเราถักอะไรที่เป็นดอกใหญ่ๆใส่ผ้าถุงลายเล็กๆนะคะจะออกมาสวยนะคะ ถ้าเราทำต่อดอกเราก็ใส่ผ้าถุงลายเล็กๆนะคะ ออกมาสวยตัวนี้ม่วงค่ะ ม่วงเข้มๆม่วงดอกอัญชันหรือม่วง ม่วงมะปรางคนสูงก็สับสน สับสนเหมือนกัน <laughs> นะคะ ตัวนี้เป็นสีแดงข้างนะคะ สีแดงช้ำๆยกดอกด้วยครีมนะคะ ครีมเบจนะคะครีมเบจศูนย์สี่เนาะ อ่ะดอกดอกตัวนี้เขาจะดอกเล็กๆนะคะ ดอกเล็กๆดอกไทยเล็กๆฝ้ายยกดอก เล็กๆนะคะน่ารักเรียบร้อยเหมาะที่จะให้คุณแม่นะคะตัวนี้คือเขียวเขียวเขียวขี้มานะคะไม่ใช่เขียวไผ่ ก็เขียวไผ่กับเขียวขี้ม้าเขาก็ใกล้เคียงแต่ถ้าเป็นไผ่มันจะออกเหลืองฝ่าถ้าขี้ม้าเขาจะอมเขียวฝ่าอะไรประมาณนี้นะคะ นะคะ โอเค เดี๋ยวถ้าไงก็ เหลืออย่างละผืนนะคะแต่ถ้าใครอยากได้สีอะไรก็ ทักไว้เดี๋ยว หลังจากวันที่สี่นะคะร้านเปิดก็จะสั่งได้นะคะเพราะคุณสุเพิ่งเอามาถ้าคุณสุเอามาคุณสุจะเอามาอย่างละผืนก่อนนะคะเอามาลองดูก่อนนะคะ คุณสุจะเอามา อย่างละผืนก่อนถ้าสั่งคุณสุค่อยจะสั่งอีกทีหนึ่งนะคะเพราะว่า ช่วงปีใหม่คนไปเที่ยวก็จะ ขายไม่ค่อยได้อะไรอย่างนี้นะคะ เป็นเทศกาลเที่ยวอยู่นะคะ ตัวนี้ฟืมดำนะคะ ฟืมสีดำ ยกดอกสีครีมครีมอมเขียวนิดๆนะคะ นะคะ ฟืมดำตัวนี้สวยดีค่ะ ก็สวยดีนะคะ อันนี้น้ำเงินค่ะ น้ำเงินเหลืออยู่ผืนเมื่อวานนี่ผืนอยู่ในหุ่นขายไปแล้วนะคะ ขายไปแล้ว ถ้าใครที่มีคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาอยากได้น้ำเงินก็ทักผืนนี้ได้นะคะ ทักผืนนี้ได้เนาะ โอเค ทักผืนนี้ได้นะคะ ก็น้ำเงินเหมือนกันแต่คนละลายแค่นั้นเองนะคะ เงินอมฟ้านิดๆนะคะ ชายเขาจะเป็นฟ้านะคะ โอเค หมดแล้วค่ะ โอเค คุณสุก็มาทักแค่นี้เนาะ เดี๋ยวคุณสุก็จะไปเที่ยวละ โอเคค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ความสุขเนาะ ปีเก่าแล้ว <laughs> ปีเก่าหนึ่งวันแล้ว โอเคค่ะ ธรรมรักษานะคะ สวัสดีค่ะ